เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะฮะ และคลิป Summoners War Chronicles นะครับสำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ Subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับ กดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ จะบอกทุกคนว่า week นี้ Event เยอะมากๆนะครับผมนะ ก็มีอะไรหลายๆอย่างกำลังจะ reset ด้วยต้องบอกว่าวันจันทร์สิเออ อาทิตย์นี้นะน่าสนใจมีหลาย ๆ อย่างนะ มี artifact นะครับทุกคน artifact นี้ฟินิกส์นะครับ เดี๋ยวเรามาไล่กันเลยนะ มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะ ขออนุญาตซัดมอนตัวนี้ก่อน <laughs> สิบวิเริ่มแล้วบ้างปึ๊บ อ้าว ปิดไวไป รอก่อน รอมันเล่นแอนิเมชันก่อนนะฮะ ถ้าใครไม่อยากดูแอนิเมชันก็ทำอย่างนี้ได้นะ แต่มันก็ตีไม่ได้เหมือนกันนะ <laughs> มันล็อกจอไว้นะครับผม ซัดได้นะครับ นี่เนี่ย ธาตุไฟ ปล่อยมันนะฮะ เราแค่เข้าร่วมนะ เออ เน้นเข้าร่วมนะครับ ไม่เน้นรางวัล <laughs> จริงๆ ถ้าเน้นรางวัลก็ชวนตี้ได้นะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอันนึงก็คือกิจกรรม Black Friday ซื้อสะสมนะทุกคน ตอนนี้ไม่ทันแล้ว แบบว่าจะได้ของรางวัลทั้งหมดอะแต่ผมคิดว่านะฮะ มันก็ยังคุ้มอยู่ดีนะครับ ของมันถูกนะครับ เออ มันเหมือนคืนกำไรให้ลูกค้าจริงๆนะครับ เนี่ยนะผมก็จะซื้อเนี่ย ผมซื้ออันนี้ทุกวันเลยนะฮะ ขออนุญาตซื้อแป๊บ นี่เนี่ยเรียบร้อยนะ ซื้อเสร็จแล้วเราก็มารับรางวัล Black Friday กันเนาะนะครับ นี่ วันที่เจ็ดแล้วนะฮะ ตอนนี้มันเหลืออีกหกวันน่ะ ถ้าไม่ซื้อตั้งแต่วันแรกนะครับ มันจะได้ของไม่ครบนะ แต่ว่าก็ของที่เขาให้มา ก็ยังดีนะครับ ผมว่าเจ็ดวันก็คุ้มแล้วเนี่ย ได้ scroll มืดแสงสิบอันน่ะ เดี๋ยวผมได้อันนี้อีกสามวันเท่านั้นนะครับผม ไปดู artifact กันดีกว่า artifact เดี๋ยวผม summon artifact ด้วยนะครับ ขอเอาของออกมาก่อนเลยนะฮะ คือตอนนี้มันมี summon artifact ใช่ปะพอมี summon artifact มันก็มักจะมากับตัวนี้ครับทุกคน อ่า รางวัลตรงนี้ นี่ summon artifact อ่าเราต้อง summon สามร้อยครั้งนะฮะ อันนี้ปล่อยมันนะเออ ข้างหลังผมไม่เอาแล้ว <laughs> นี่นะครับผมโอ้ art เดียวกันเลยเจ๊คนเดียวกันเลยเนี่ยเจ๊นักแจก summon ใช่ไหมนี่แหละเรา summon กันสามร้อยครั้งนะแต่เราไปดูก่อนว่าเราจะ summon ธาตุไหนน่าสนใจยังไงนะ แต่ว่าแบบตัวผมเองอ่ะน่าจะสนใจฟินิกไฟนะฮะขออนุญาตให้มันไปลงดันด้วยนะครับไอ้นี่แล้วกันนะทุกคนเออคือพลังงานมันเต็มเราอยากเคลียร์พลังงานก่อนมันจะได้นับถอยหลังแต่ช่างมันก่อนนะฮะ artifact นะครับฟินิกเพิ่งมาใหม่เลยนะ ขออนุญาตกดไปตรงนี้ใช่ปะ รายชื่อ artifact โอเคมา ขั้นสิบห้าเลยแล้วครับผมนะ เพิ่ม Attack สองพัน ใน arena ศึกชิงดินแดนนะครับตนจะมีภูมิคุ้มกันการยั่วยุ เมื่อใช้ skill โจมตีศัตรูที่ไม่มีเอฟเฟกต์ ซี ซี มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะปลดเอฟเฟกต์โต้กลับจะไล่ผีดิบใส่ระดับสิบเลยโอ้โห เอามาฆ่ามอนโต้กลับเลยโอ้โหแต่มันมันไม่ค่อยดีป่ะทุกคน เพราะว่ามันสำหรับ arena ซึ่งผมไม่ได้จริงจังขนาดนั้นอะทุกคนอาจจะไม่ใช้แล้วเนี่ยเดี๋ยวขอดูธาตุอื่นก่อนนะฮะ ขั้น สิบห้า เหมือนเดิมนะ เมื่อใช้ skill โจมตีศัตรูที่ไม่มีเอฟเฟกต์ ซี ซี มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มระดับของเอฟเฟกต์ลดพลังบนศัตรูหนึ่งระดับ มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่ม Attack Speed ระดับสี่ให้ตนเองหูอันนี้ดีฮะแต่มันต้องระดับขั้นไหนนะถึงจะเก่งมันต้องขั้นเก้าขึ้นไปนะต้องซ้ำสามอันนะฮะฟินิกซ์ตัวนี้ดูดีนะเป็นสายตีไวได้เลยนะฮะส่วนอันนี้นะครับผมเมื่อถูกโจมตีด้วย skill ในตอนที่พลังงานวายุต่ำกว่าระดับสิบใน arena หรือศึกชิงแดนมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไล่เกราะเท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของตนเองนานแปดวินะฮะ cooldown ห้าโหเกราะแปดวิ cooldown ห้าวิแม่เจ้าถ้าพลังงานวายุระดับสิบเพิ่ม Attack สองพัน โอ้โหโคตรเยอะนะฮะการเพิ่ม Attack จะหายไปเมื่อพลังงานวายุลดถึงระดับเก้าหรือต่ำกว่าก็คือระดับสิบมันก็จะเพิ่ม Attack ใช่ป่ะมันและไงแปลว่ามันเพิ่มเกราะกับ Attack เลยนะแต่ถ้าพลังงานวายุลดก็คือก็ได้แค่เกราะอะไรเงี้ยป่ะแต่ห้าวิเองนะ cooldown เกราะอยู่แปดวิถ้าไปโดนเป็นเป้าอ่ะคือเก่งมากเลยต้องเอาลงตัวแรกเลยนะครับถ้าเจอฟินิกซ์ธาตุลมแบบเก่งๆนะฮะอืมจะได้ไหมล่ะ <laughs> เมื่อถูกโจมตีด้วย skill ในตอนที่พลังงานแสงต่ำกว่าระดับสิบอาจจะคล้ายๆนี่นะครับใน arena หรือศึกชิงดินแดนเท่านั้นนะครับมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไล่ภูมิคุ้มกันอันนี้ภูมิคุ้มกันนะอันนี้ถ้าระดับสิบจะใช้ท่า Purifying Blast อีกหนึ่งครั้งหลังจากใช้ท่านี้นะครับผมปุ่มฟินิกซ์รอบนี้ไม่ค่อยน่าเก็บเลยสำหรับผมอะเพราะว่ามันใส่ไอ้นี่เลยอะใส่แบบ arena เห็นปะเนี่ยทั้งนั้นเลยครับเพิ่ม Attack ของตน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเอฟเฟกต์พลังงานความมืดในแต่ละระดับในศึกชิงดินแดน arena นะครับเมื่อคืนชีพขึ้นมาทำ damage หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ปัจจุบันได้ได้หนึ่งครั้งในการต่อสู้นะครับไฟก็ไม่ค่อยเก่งอะเดี๋ยวนะเดี๋ยว โอ้ ไฟเก่งแล้ว จริงมันแยกกันทุกคน เพิ่ม Attack นี้เพิ่มเลยใน arena และศึกชิงแดนนี่คือมันเพิ่มเอฟเฟกต์มาพอมาอ่านรวมกันมันมันเหมือนเป็นแบบว่าเพิ่ม Attack ใน arena เว้ยจริงๆแล้วมันมีเพิ่ม Attack มันตั้งแต่ buff แรกเลยครับแปลว่าไฟเก่งแล้ว ขอดูตัวอื่นบ้างนะไม่อันนี้ใน arena หมดเลยแปลว่ามีธาตุไฟตัวเดียวที่น่าเปิดแล้วเนี่ยอันนี้มารวมกันนะครับเพราะว่าเอฟเฟกต์อันนี้ใน arena ใช่ปะแต่ว่าถ้าสังเกตอันนี้คือ pure ๆนะฮะอันนี้ก็ได้อยู่เอาธาตุน้ำก็ได้วะเอาธาตุน้ำกับไฟนะมืดแสงช่างมันนะครับอ่ะสามร้อยอันเดี๋ยวไปน้ำกับไฟนะครับเน้นไฟได้นะครับลุยกันนะครับผม summon ฟรีกันหนึ่งครั้งนะฮะ เรา summon สามร้อยครั้งเนาะนะฮะขออนุญาตเก็บได้ปะจะได้ไม่งงว่า summon ไปเท่าไหร่แล้วจะได้ไม่ต้องเปิดไปเปิดมานะฮะเก็บ summon ของโคตรเยอะเมื่อไหร่จะได้เปิด scroll ไม่ว่างสักทีทุกคน scroll ที่บอกนะฮะ มืดแสงสามร้อยอันเออเอาเวลาไหนเปิดก่อน ออกมาสามร้อยพอนะฮะ โอเคไป go วาก็ยังอยู่ไปเปิดวาน่าจะดีกว่าเลย <laughs> ไม่ฟีนิกซ์ไฟโหดจริงโหดอยู่นะฮะ เออขอแบบว่าฟีนิกซ์ไฟซ้ำเยอะๆก็ได้นะ น่าจะยอมหูมาเลยครับสีทองเลยสิบ roll แรกมักจะได้ก่อนนะผมอะไม่ใช่นะ ไปถ้าสิบ roll แรกไม่มานี่จะเริ่มยาวแล้วอะ <laughs> ม่วงครับอันนี้ ไป เอาไฟซ้ำเยอะๆได้ไหมอ่ะ จริงๆอยากได้สักขั้นเก้าอยู่เหมือนกัน อ๋อ แต่ว่าจริงๆแค่ขั้นหกก็พอครับ เจ็ด แปด ซ้ำสองสามอันก็พอนะ เพราะว่าหลังขั้นเก้ามันเป็นสาย พี วี พี แล้วทุกคน แต่มันก็ดีนะ เพราะว่ามันได้ Attack เพิ่มขึ้นเยอะนะครับ ขั้นสุดท้ายมัน สองพัน เลยใช่ไหม นะครับ โอ้มานะ มานะ แต่ว่าไม่ใช่ของมันเลยครับ มาสองแล้วอะ เออ ถือว่ามาเยอะอยู่ แต่ว่า อยากได้ตรงมาดิ โอ้นี่ฟ้าล้วนเลยนะครับ โอเค ขอดีๆหน่อยได้ไหม ปั๊บ โอ้ทองมานะฮะ
You can't defeat the blessing of the ancient.
ตรงแล้วยัง ยังไม่ได้ หกสิบครั้ง หกสิบโล มาสาม ถือว่าดีอยู่ นะ มา ปั๊บ ม่วงมาครับ ยัง ยังนะ ยัง ยังไม่เห็นนะ ไอ้โจมตีต่อเนื่องนี่มันมานานแล้วเหรอ ทำไมผมไม่คุ้น
Surrender.
ไป ปั๊บ อื้อหือ ม่วงรัวๆ โอเวอร์ชาร์จ ระหว่างนี้นะครับที่เปิดอยู่นะ เดี๋ยวมันก็จะมี โอ้ย พูดปุ๊บก็แทรกปั๊บอะดิ โอ้โห หลุดเรทรัวๆนะฮะ ตอนนี้มันมีเรื่องของบิงโกโชคลาภด้วยนะครับ เราต้องเอาพลังงานมาใช้ในบิงโกโชคลาภด้วยนะ แต่ว่า
The ancient.
ไม่รู้ว่าจะยังไงตอนนี้ เพราะว่าผมติดไอ้นี่อยู่ เดี๋ยวนะ วิธีการเติบโต วิธีการเติบโตนี่ล่ารูนก็ได้ใช่ไหม ใช่ ล่ารูนก็ได้นั้นสบายอยู่นะครับ เพราะว่าเราติด เอ่อ ภารกิจ quest ของกระต่ายสาวบูตรงรูนอยู่นะฮะ อีก เจ็ดครั้งนะครับผม โอ้โห สงสัยจะล้างตู้จะมา สามสี่อันแล้วใช่ปะ มาเยอะอยู่นะเอาจริง แต่ว่าแบบหลุดไปหมดเลยอะดิ อะไรวะ
Surrender.
ฟินิกไฟนี่ก็อยากได้ซะด้วยดิเก่งอยู่นะฮะ ตัวหลักผมเลยนะครับ ฟินิกไฟเป็นตัวที่ใช้อยู่ประจำนะฮะ โอ้ถ้ามาถึงขั้นนี้มาตอนนี้ก็คงต้องมาแล้วดิ มาแล้วนะครับผม โอ้อีกห้าสิบโล ก็ต้องเอาแล้วป่ะห้ารอบเองนะครับ ขอซ้ำอีกเยอะๆ ซ้ำสองตัว เดี๋ยวกดเลย กดอัปเกรดเลย ซ้ำอีกสองอัน มาเลยป่ะ ขอซ้ำอีกอันนึงอะในสามสิบโล เดี๋ยวอัปเกรดโชว์เลย ปกติจะไม่ค่อยใช้ฟินิกไอ artifact ห้าดาวอัพเท่าไหร่นะครับ เสียดาย นะ แต่ถ้าฟินิกไฟมาซ้ำอีกอันนึงนี่คือ โอ้โห มาสองเลยนะ มาสองเลย แต่ไม่ใช่อะฮะ ถือว่าได้เยอะอยู่นะ เอาจริง <laughs> ถือว่าดวงดีอยู่ ดวงดีมากนะครับ แต่เราต้องการฟินิกไฟ ขออีกตัวหนึ่ง ขอฟินิกไฟ โอ้โหเอ้ย ขอฟินิกไฟนะเพื่อน ฟินิกไฟนะ ฟินิกไฟ ฟินิกไฟโอ้โถเอ้ยขออีกอันหนึ่งขออีกอันหนึ่ง สิบโลสุดท้ายแล้วนะครับหนึ่งรอบ แล้วมันจะได้การันตีอีกอันหนึ่งไง มันคือได้สองอันแบบผมอัพโชว์เลยจริงโอ้โหไม่มาครับ โถเอ้ยผมว่ามีเปิดซ่อมมาทุกคนเอาจริงผมว่ามันดีมากนะแต่ว่าเดี๋ยวรอก่อนเผื่อรอบหน้ามันมีแบบ summon artifact มาอีกมันเหลือตั้งยี่สิบเจ็ดวันไงทุกคน นะฮะ แล้วก็ โอ้ยลังเลที่จะเปิดไอ้นี่เลยเนี่ย ลังเลเลยฟินิกน้ำทุกคน ลังเลจริงเพราะว่า มันเริ่มแบบเต็มไปแล้วไง สงสัยจะเปลืองอีกสองร้อยที่ฟินิกน้ำมาทุกคนฮะ อ่ะไป สิบโลไปสิบโลได้ปุ๊บหยุดปั๊บไปเปิดไฟต่อ <laughs> ได้ปุ๊บหยุดปั๊บไปเปิดไฟต่อไม่มานะฮะ มา ถ้าไฟมาอีกอันหนึ่งนะ ผมอัพเลยมันเก่งมากครับพอเลยป่ะพอเลยป่ะน้ำพอ มาเลยปึ๊บโอ้โหมาไวอยู่พอเลยไปเปิดไฟดีกว่า ยอมยอมเปิดไฟซ้ำดีกว่านะฮะผมยอมนะครับอันนี้ยี่สิบเองช่างมันนะฮะ เอ่อไฟมีแปดสิบผมกดแค่แปดสิบถ้ามาสักอันจะดีมากนะครับ แต่ถ้ามาแปดสิบแล้วมันต้องไปให้สุดแล้วป่ะ <laughs> จริงอันนี้ทำให้ฟินิกซ์เราเก่งขึ้นเยอะจริงฮะ ขออนุญาตนะครับผมเออปกติจะเปิดเน้นมีแต่อันนี้ไม่ได้แหละ รู้สึกว่ามันแตกต่างเหลือเกินนะฟินิกซ์ที่มี artifact ที่มันดูดูดันจังนะฮะ จริง damage มันบวกเยอะเกินอ่ะ แค่ปกติฟินิกซ์ไฟก็เก่งอยู่แล้วครับ พอมี artifact ดูมันมันอลังมากเลยทุกคนผมปล่อยผ่านไม่ได้จริงๆครับตัวนี้ นะฮะ ไอตัวเลือก artifact เราน่าจะยังเลือกไม่ได้ครับหมายถึง artifact ห้าดาวอะไรเงี้ย ผมมันมีอยู่เก็บอยู่เยอะอยู่แต่ว่าคงเลือกไม่ได้ตอนนี้นะมันน่าจะปล่อยผ่านไปสักพักหนึ่งอ่ะมันเพิ่งเข้าตู้ไง ขอฟินิกซ์ครับ ฟินิกซ์ไม่ใช่แล้วเพิ่งเปิดอ้าวมาว่ะ โอ้ยทุกคน ดีอ่ะ เปิดให้หมดไปแล้วกันนะฮะไหนๆก็ไหนๆแล้ว สามสิบโลเอง นะฮะ โอเคอยู่โอเคมากๆนะครับโอ้โหมารัวๆฟินิกซ์ไฟปะอัพเต็มแม่งเลยนะ โอ้โห นึกว่ามาอีกเดี๋ยวอัพให้เต็มเลย <laughs> ฟินิกซ์ อาจจะเป็นตัวแรกที่ artifact level สิบห้าเลยนะครับ มันต้องใช้ตั้งห้าอันต้องเปิดโอ้ ลิงว่ะลิงยังไม่เคยมีใช่ไหม นะดีอยู่นะ ลิงลมนะครับ ปั๊บโอ้โหปิดด้วยสีฟ้าเลยเหรออ่ะพอก่อนนะครับนี้สองร้อยอันแล้ว ผมสัญญากับทุกคนว่าผมจะอัพ artifact ฟินิกให้ดูเอออัพจริงเว้ยอันนี้ของจริงมันดีจัดเลยไม่ไหวนะปล่อยผ่านไม่ไหวจริงๆปราบปรามนี่ดีอยู่นะเอาจริงนะตีบอสแรงขึ้นนะแต่ว่าจะสู้นี้ได้ไงเห็นปะ attack พันห้าเลย <laughs> นี่ไงมันแยกกันชัดเจนนะครับเออมันต้องอย่างนี้นะครับอ่านตรงนี้ชัดมากเลยอ่ะขอดูฟินิกซ์ไอ้นี่ได้ปะน้ำเอาออกไม่ได้ทุกคนขออนุญาตจัดการประกอบเออ กองแค่นี้พอนะครับ ผมไม่สนนะ ว่ามันจะต้องใช้อะไรตอนนี้คือ ไปก่อนเลยฮะ ประกอบรัวๆนะครับ แต่ว่าแค่นี้พอนะครับอันอื่นเราไม่ประกอบนะเอาพวกนี้ออกมา อันอื่นไว้นี่แหละนะครับมันไม่จำกัดใช่ป่ะก็เก็บไว้ได้ <laughs> ย้ายนะฮะไปนี้ก่อนนะครับอ่ะเราไปอัพตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะต้องใช้ artifact นะครับเหมือนกันธาตุอะไรก็ได้นะครับผมผมจะใช้เป็นอันนี้นะฮะผมอัพไปเลยได้ถึงอันนี้ถูกปะใช้สองอันนะครับเนาะนะมันจะ บวกพวกนี้เพิ่มขึ้นนะเห็นปะ เอช พี มันก็จะเพิ่มมานะครับเนี่ยเห็นปะ นะครับ Attack เอช พี นะแล้วก็ ถ้าขั้นเก้า มันจะได้บัฟเพิ่มนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เราแค่นี้ก็พอเพราะว่าเรามีแค่สองอันเนาะอาจจะเป็นตัวแรกนะที่ผมอาจจะไปอัพสุดเลยเพราะว่ามัน Attack มันเพิ่ม สองพัน ใช่ปะเยอะอยู่นะอีกตั้งสองร้อยนะครับแต่ว่าตอนนี้ได้แค่ขั้นนี้ก็ไม่เป็นไรนะฮะลุยกันไปตามที่มีก่อนนะครับ แค่นี้ผมว่าฟินิกซ์ผมก็เก่งขึ้นเยอะแล้วนะครับเพิ่มพลังเลยเออไม่ต้องเสียดายนะครับดูแค่ว่าถูกอันหรือเปล่าธาตุน้ำเก็บไว้ก่อน <laughs> เพิ่มอีก ห้าพัน แม่เจ้า ฟินิกซ์ผมเกือบ สองแสน แล้ว สู้อันนี้ไม่ได้ <laughs> อันนี้สุดจัดโอ้ลิงนี้ใส่แล้วจะกากลงปะพวกนี้ใส่หมดแล้วแหละเนาะมันอันเก่าๆนะฮะตัว artifact เราเรียบร้อยนะแล้วก็บิงโกโชคลาภนะทุกคนนะ Event อันนี้รับเลยเออได้ cashback มาสิบห้ากับสองนะฮะเอ่อบิงโกโชคลาภนะครับมาแล้วนะฮะอันนี้เคลียร์วิธีการเติบโตนะครับก็คืออันนี้โชคดีมากเพราะว่าผมจะต้องเคลียร์ rune ต่อนะตอนนี้เราเล่นได้ถึงขั้นนี้แล้วนะครับโอ้เฮงเจียแซงไอ้ตัวนี้ขึ้นมาแล้วเหรอเมื่อก่อนผมเป็นอัศวินด้วงตัวนี้นะตอนนี้เฮงเจียขึ้นมาแซงแล้วครับแปลว่า artifact เมื่อกี้มีผลเยอะอยู่นะสามารถเคลียร์ระดับสี่แบบไม่ต้องเล่นได้แล้วนะครับผมจัดไปเลยสามสิบเอ็ดรอบ rune เต็มได้แค่สิบรอบ <laughs> วิธีเติบโตผจญภัยเนี่ยนะครับเราเล่นอันนี้เราก็จะได้บิงโกโชคลาภไปในตัวนะครับถือว่าดีมากๆนะครับ เอออันนี้ปกติผมจะรีวันละสามครั้งนะผมไม่รู้ทุกคนทำกันป่ะมันคุ้มไง มันจะเป็นหนึ่งร้อย สองร้อยแล้วก็สองร้อยห้าสิบใช่ป่ะ หลังจากนั้นมันจะครั้งละสามร้อยแล้วครับมันจะไม่คุ้มแล้วผมว่ารีวันละสามครั้งเนี่ยกำลังดีนะฮะ ได้หนึ่งร้อยแปดสิบพลังงานนะครับ นี่นะครับ โอเคเนี่ยจากนั้นเราก็จะผ่านบิงโกโชคลาภไปในตัวอ้าวพอดีเลยครบแล้วกระต่ายซาบู นะครับเคลียร์เรียบร้อยทุกอย่างนะครับ ไออันอื่นๆที่ผมบอกว่าจะไม่เอาในคลิปที่แล้วคือผมก็มาใช้ตั๋วแบบตั๋วเข้าไอเนี่ยนะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออ ตั๋วเข้าวิธีการเติบโตนะครับใช้อันนี้แทนเนาะนะครับมันก็ไม่ต้องใช้พลังงานแล้วไงนะอันนี้เราก็จะได้บิงโกโชคลาภนะครับนี่เราเล่นไปทั้งหมดกี่รอบเมื่อกี้นะประมาณ สามสิบ สี่สิบ รอบ ห้าสิบ รอบนะฮะประมาณนั้นอ่ะแล้วเราก็มานี่ การฟาร์มเพชรที่ถูกต้องคือตรงนี้แหละครับ โคตรดีเลยเห็นปะ เพราะเราเอาพลังงานมาใช้ก็แค่เนี้ยชิวๆนะ ผมก็จะฟาร์ม rune ให้มอนนะตอนนี้นะถึงเวลาฟาร์ม rune แล้วเพราะว่าฮีทผมเลเวลร้อยแล้วนะครับเออต้องขอบคุณกิจกรรมคูณมากๆเลยนะฮีทเลเวลขึ้นไวมากนะครับตอนนี้เลเวลตันแล้วแต่เพราะว่าอะไรนะเพราะว่าเดี๋ยวไอ้นี่จะมาแล้วนะครับจินนะครับผมเดี๋ยวจินจะมาวันที่สิบสองแล้วปะมันมีคูปองของจินด้วยนะทุกคนมันเข้ามาตรงนี้นะฮะแล้วมันจะมีคำว่าคูปองนะคูปองที่มันใช้ได้นะทุกคนผมนะมีคูปองอยู่เข้ามาดูได้นะกดที่ตรงนี้เนาะนะครับแล้วก็ไปที่แถบคูปองอย่างภาพนี้เลยนะครับผมก็นี่คือคูปองที่ valid อยู่นะอย่าลืมไปกรอกกันนะฮะแล้วก็ สัปดาห์หน้านะฮะทุกคน pass มันจะหมดอายุเว้ย pass summoner เนี่ยนะครับมันเหลือแค่สามวันนะก็คือรีวันจันทร์นะก็รีมีอันนี้นะครับผม summoner pass อันนี้แนะนำโหโคตรแนะนำให้ซื้อนะฮะผมไม่รู้ว่าทุกคนเป็นสายไหนกันนะฮะแต่ถ้าเติมเล็กน้อยนะผมแนะนำว่าเดือนหนึ่งก็คือเติม Summoner Pass นะครับอันนั้นนะฮะแล้วก็ pass Arena นะครับสองอันนี้ควรเติมอย่างยิ่งนะฮะรีพร้อมกันนะครับในวันจันทร์ที่เก้านะครับผมเนาะนะแล้วก็ถ้ากาลากอสตรงนี้ถ้าใครสะดวกก็แนะนำให้เติมเหมือนกันนะฮะรางวัลก็ค่อนข้างดีนะแค่นี้ก็ได้ของแบบลูกแก้ว artifact แล้วนะครับผมว่าค่อนข้างดีนะแล้วมันก็ซื้อของได้เยอะขึ้นด้วยนะครับอันนี้ผมแนะนำนะครับใครที่สามารถสะดวกเติมนะเติมสาม pass นี้นะครับผมเนาะนะอย่างผมเองเนี่ยผมไม่เติม pass เอ่อสมรภูมินะจริงๆอันนี้ก็ดีอยู่นะถ้าไปดู pass เนี่ยของเขาก็ค่อนข้างดีนะครับเนี่ยเห็นปะ เออที่ทำ rune อะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็มีลูกแก้วพรสูงสุดด้วยนะครับแต่ผมเนี่ยไม่เติมแล้วสังเกตว่าไม่ได้เล่นเลยนะครับคือผมไม่ค่อยชอบ Event พี วี พี เท่าไหร่นะเดี๋ยวต้องปรับตัวนิดนึงนะฮะเออเข้าไปเล่นแค่ part บนก็คุ้มแล้วแต่อันนี้เป็นคอนเทนต์ที่ผมเออไม่ได้เข้าไปแตะเท่าไหร่นะอันนี้นะ part สมรภูมินะครับผมตัวนี้เนาะกับ part ของตัวกาลากอสเนี่ยนะครับดีพร้อมกันนะครับผมวันที่สิบสองนะไม่ใช่วันจันทร์นะทำไมไม่ปรับให้เท่ากันเลยก็ไม่รู้นะ <laughs> จริงๆแล้วเออผมลืมพูดเลยนี่นะครับเวลามี summon artifact ครับก็มักจะมีมอนมาด้วยนะตอนนี้ก็มี summon ฟินิกได้ด้วยนะครับผมนะฟินิกอยู่กับเราตั้งแต่วันนี้เลยนะทุกคนวันที่ผมอัดคลิปนะถึงวันที่สองมกรานะฮะใครอยากได้ฟินิกพลาดไปหรืออยากจะปั้นฟินิกระดับสิบสี่นะครับผม <laughs> ก็ลุยกันได้นะครับอันนี้คือของดีนะครับใครพลาดฟินิกไฟไปผมแนะนำให้เปิดฟินิกไฟด้วยนะฮะฟินิกคือสำคัญและเก่งมากเป็นตัวใช้เคลียร์ดันเคลียร์อะไรต่างๆได้นะแล้วก็อันสุดท้ายนะก่อนจะจากกันไปนะครับเอ่อไคลอสนะครับตรงนี้นะส่วนภาพลวงตานะครับวันจันทร์เนาะเปลี่ยนเป็นเจ้ามนตาฮาร์ปนะครับผมเป็นธาตุน้ำเนาะฮาร์ปน้ำพินน้ำนั่นเองใช่ปะที่เราเรียกกันบันทึกใช่ปะบันทึกผมอ่ะสิบสี่แล้วเหมือนกันเนาะ <laughs> เออบันทึกเต็มหมดแล้วแหละนะครับผม สิบห้าตัว ครบทุกอันแล้วนะครับ กินนะครับผมเนาะอันนี้ก็จริงๆแล้วถามว่าได้มาทำอะไรนะก็เอาไปแลกชิ้นส่วนได้เนาะทุกคนเนี่ยผมก็เอาไอ้ชิ้นส่วนพวกที่เขาแจกเนี้ยมาแลกซ้ำๆนะฮะคุ้มอยู่จริงๆทุกคนคุ้มมากนะฮะเอประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันรับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิป Summoners War Chronicles นะโพสต์กันเรื่อยๆนะสัปดาห์ละครั้งหนึ่งหรือประมาณนี้นะครับผมนะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะแล้วก็ขอบคุณ supporter ทุกคนที่ สนับสนุนช่องเราด้วยนะครับ ใครอยาก support กันก็กดปุ่มจอยปุ่มสมัครด้านล่างนี้นะ หรือจะ donate เป็นคลิปนี้แบบคลิปเดียว มีคอมเมนต์เท่ๆได้ด้วยนะครับผมเนาะฝากทุกคลิปที่โพสต์ไปด้วยนะครับ ฝาก Summoners War Chronicles ไปด้วยนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะไปแหละ สวัสดี